ฤดูใบไม้ผลิมาแล้วทุกคนอากาศช่วงนี้อากาศดีมาก อากาศประมาณแบบ 17 ถึง 25 องศาตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย และแดดก็ออกอ่อนๆ แต่ว่าลมที่พัดมาก็เป็นลมเย็นๆ อากาศช่วงนี้คือช่วงที่เราชอบที่สุดเลย แล้วก็ฤดูเนี้ยเป็นฤดูที่เราชอบที่สุดเลยนะ เพราะว่าแบบดอกมงดอกไม้มันจะออกเยอะ แดดออกดี ฝนไม่ค่อยตก แล้วก็จะไม่ร้อนเกินไปนะ หน้าร้อนที่นี่บางทีมันก็ร้อนเกินเนาะ อันนี้เรามาที่เมืองบาซาซุงเงนเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย ตัวอะไรไม่รู้ มีขนตาด้วยคือจึ้งเกินนะ แล้วก็ที่นี่ตรงในใจกลางเมืองจะมีเนี่ยแหละร้านขายหนังสือนะ แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้เข้าไปซื้อหรอกเพราะว่าไม่ใช่คนชอบอ่านหนังสือหนึ่งแล้วก็อ่านไม่รู้เรื่องด้วยสองนะ เป็นภาษาเยอรมันนะ แล้วก็ไม่ใช่คนใฝ่รู้ใฝ่เรียนอะไรขนาดนั้นเนาะ สมาธิสั้นจะตาย ขนาดเดี๋ยวนี้ดูคลิปวิดีโอยังดูไม่จบเลยนะ อันนี้เราก็มาเดินดูรอบสระน้ำของเมืองบาซาซุงเงนนะคะ เป็นทะเลสาบเนาะ ดอกมงดอกไม้ออกเยอะมาก อากาศแบบดีมากเลยวันนี้ก็มาเดินเล่นกันนะ แล้วก็เห็นปะดอกไม้มันจะออกเยอะ แล้วเวลาที่เนี่ยดอกไม้ออกอะมันจะออกแบบเต็มต้นเลยนะ มันเหมือนแบบมันอั้นมาจากฤดูหนาวอะ เนี่ยเดินเที่ยวกันมีความสุขมาก แล้วก็นี่มันเป็นเหมือนฉลองครบรอบกี่ปีกี่ปีของที่นี่ไม่รู้มันมีรูปหัวใจมาตั้งด้วยนะ อันนี้ก็ถ่ายรูปไปนะ ดอกมงดอกไม้เยอะมาก ฟิน ใครชอบดอกไม้นะฤดูเนี้ยทุกคนจะชอบมากตามข้างทางนะมีดอกทิวลิป มีดอกไม้เล็กๆ ดอกยงดอกหญ้าก็สวยแหละ แล้วแดดก็ออกนะ ดีมาก แฟนเราเนี่ยออกไปตากแดดหลังคอแดงเลยนะ แต่ว่าเรายังไม่เป็นอะไรอยู่ เรายังดีอยู่นะ ก็เดินชมเป็ดชมอะไรนะ ที่นี่มันจะมีเป็ดมีห่านด้วยนะ ห่านหรือหงส์ไม่รู้ เนี่ย มันก็มากินอาหารเนาะ แล้วก็เดินดูเดินชมวิวไปเนาะ เป็นกิจกรรมที่อยู่เมืองไทยไม่ค่อยได้ทำนะอีประเภทเดินไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเราไม่ค่อยชอบเลย ชอบเดินแบบว่าตามตลาดนัดมีอะไรให้ซื้อให้กินอะไรเงี้ย เดินเรื่อยเปื่อยแบบเนี้ยไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่าร้อนนะอยู่เมืองไทยแต่อยู่นี่อากาศมันดีไงดูดิ มันรู้สึกดีด้วยนะ มันรู้สึกดีแบบ รู้สึกดีจากข้างในอะบอกไม่ถูกมันรู้สึกแบบฟินอะแบบเออสวยๆงามๆนะถึงแม้จะไม่มีอะไรกินก็เถอะ ถ้าอยู่เมืองไทยนะที่อะไรแบบนี้อย่างน้อยต้องมีหนึ่งร้านลูกชิ้นสองต้องมีร้านน้ำสองรถซาเล้งต้องมีนะ เพื่อขายของแต่ที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะ มีร้านไส้กรอกอยู่ตรงที่เขาให้เช่าเรือเป็ดถีบอะนะแต่ว่าไส้กรอก3 ยูโรกว่านะแฟนเราก็บ่นว่าโหแพงจังเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยๆนะ ชมวิวชมอะไรก็พาทุกคนมาชมวิวที่นี่ไปด้วยกันนะคะ สวยงามจริง ใครที่ชอบใครที่อยากมาเที่ยวเยอรมันนะมาช่วงเนี้ยถูกต้องนี่มาเดินดูกงดูกบนะ กบเหมือนจะแอบผสมพันธุ์กันนะ เราก็มาแอบดูนะ